ปลูกครั้งเดียวมีกินตลอดปีอ่ะนี่2 ปีกว่าแล้วนะครับเนี่ยขยายมาเรื่อยๆอันนี้จากกระถาง 6 นิ้ว 2 รู ภาชนะอะไรที่มีรูปลูกได้หมดไม่มีก็เจาะเอาเนี่ยอย่างเงี้ยติด 80% เลยครับ7 วันรากเขาถึงจะเริ่มงอกออกมาทำแบบนี้สลับ วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆเราก็จะมีผักแขยงไว้กินตลอดปีนะครับแล้วก็ขยายได้ตลอดไปแหละวิธีปลูกผักแขยงในกล่องโฟมอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเลยนะครับหลักๆก็จะมีกล่องโฟมอันนี้เป็นชุดปลูกของเราเนาะแนะนำชุดปลูกของเราไปด้วยนะครับแต่สำหรับพี่น้องที่หาได้หรือว่ามีอยู่แล้วนะครับก็ใช้อุปกรณ์ตามนี้ได้เลยเนาะมีกล่องโฟมนะครับ มีกระถางมีปุ๋ย AB 600 ml มีคู่มือให้มีถุงคลุมกล่องให้แล้วก็ มี ถ้วยตวงปุ๋ยแล้วก็หลักๆเลยก็คือขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ของเราก็จะมีอันนี้ชุดปลูกของเราเนาะ ก็คือจะมีต้นพันธุ์ไปให้2ต้นแบบนี้นะครับแต่สำหรับ พี่น้องที่ไม่มีเนาะวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการตั้งแต่การชำเลย นะครับชำผักแขยงแล้วก็ จนเก็บกินเก็บขายแล้วก็ขยายพันธุ์ไปเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่มีต้นพันธุ์แบบนี้เนาะหรือว่าใครหาซื้อต้นพันธุ์แบบนี้ได้ตามร้านเกษตรทั่วไปก็หาซื้อได้เลยนะแต่ของเราเนี่ยเราจะขายที่นี่ก็คือต้นละ10 บาทแต่ถ้าเป็นชุดปลูกมันก็จะแถมไปชุดปลูก แบบนี้2ต้นพอเราได้ต้นพันธุ์แล้วเราก็มาเตรียมกล่องโฟมเลย แต่ถ้าซื้อชุดปลูกจากเราไปหรือว่าซื้อต้นพันธุ์จากเราไปก็จะง่ายหน่อยเนาะไม่ต้องชำเองนะครับ หรือไปหาตามร้านเกษตรก็ได้น่าจะมีไหม ในถุงดำแบบนี้น่าจะมีเนาะ หรืออาจจะเป็นแบบ เคยเห็นไหมที่เขาใส่ หูหิ้วนะ ไอ้เล็กๆเนาะหรือว่าในคุในกะละมังอะไรที่เขาแบบตั้งขายอย่างนั้นก็ได้
เขาตั้งขาย
อย่างนั้นก็ได้เราก็คือแบบ เอาออกมาทั้งรากเลยอันนั้นคือไม่ต้องชำแบบนี้แล้วนะ ถ้าไปเจอตามร้านเกษตรเนาะอันนั้นคือไม่ต้องชำแล้วเรา ก็คือเราเอารากมันนะครับมาใส่ฟองน้ำแล้วก็มาลงเลยหรือว่าเอามาใส่ กระถางนี้แล้วก็ลงได้เลยนะครับแล้วก็ใช้ขุยมะพร้าวยึดรากเขาไว้นะครับลงได้เลยนะครับ ทีนี้เตรียมกล่องก่อน ฟึบ ฟึบ ถุงคลุมกล่องเราก็จะพอดีกับกล่องโฟมเราเนาะ มาค่ำหน่อยนะครับวันนี้มีแมงหน่อย ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับก็คุมถ้าเป็นถุงคลุมกล่องเราก็คุมได้สุดกล่องโฟมแบบนี้เลยเพราะไม่ต้องกลัวเปื้อนเลย นี่ ไม่ต้องกลัวกล่องโฟมเปื้อนเลยล้างง่ายครับ ล้างง่ายอ่ะ ได้ประมาณนี้เนาะทีนี้ เราก็เติมน้ำลงไปก่อนนะครับ สำหรับมือใหม่เนาะให้ใส่น้ำไปก่อนแบบนี้ แล้วก็ค่อยมาใส่ปุ๋ย เราจะใส่ปุ๋ย A ก่อนก็ได้ใส่ปุ๋ย B ก่อนก็ได้นะครับผมจะใส่ปุ๋ย B ก่อนเนาะ1ถ้วยตวง นะครับอันนี้เป็นถ้วย3ออนเนาะ ถ้าอยู่ข้อนี้ นะครับถ้าอยู่ข้อนี้จะอยู่ที่72 cc ถ้าอยู่ข้อนี้จะอยู่ที่75แต่ถ้าเต็มเลยคือ100นะครับเพราะฉะนั้นให้เราใส่แค่72พอก็คือข้อล่างนี้ครับถ้าซื้อปุ๋ยจากเราหรือว่าชุดทดลองปลูกจากเราไปนะครับ เนาะเพราะใส่เยอะกว่านี้ได้ไม่ได้ครับแต่เปลืองเราใส่แค่นี้พอนะครับปกติแต่ปกติที่สวนก็ไม่ได้ดูนะ ว่ามันข้อไหน เพราะว่าเราอย่างนี้ไง เพื่อความง่ายไง เนี่ยเพื่อความง่ายประมาณนี้เราก็ใส่เลยจวกเลยแต่อย่าล้นพอถ้าล้นนี่คือปุ๋ยเกิน นะครับแค่นั้น เราก็คนก่อน ชึบ เสร็จแล้วก็ ใส่ปุ๋ย A นะครับใส่ปุ๋ย A ใส่ปุ๋ย B เท่าไหร่ก็ใส่ปุ๋ย A เท่านั้น นะครับใส่ปุ๋ย A เท่าไหร่ก็ใส่ปุ๋ย B เท่านั้นเหมือนกัน นะครับ เราก็ใช้สายยางใครมีน้ำแรงๆก็ใช้สายยางคนแบบนี้ได้เลย นะครับ ถ้าใครไม่มี น้ำแรงๆแบบนี้ก็เอาน้ำใส่ให้เต็มก่อนแล้วก็ใส่ปุ๋ยทีละตัวคนละลายให้เข้ากัน ทีละตัวไปเนาะ นะครับ น้ำบาดาลก็ใช้ได้เลยนะครับเนาะน้ำประปาก็พักไว้ 2-3 วันนะครับให้คลอรีนระเหยค่อยเอามาปลูกหรือจะปลูกเลยก็ได้นะครับถ้าจริงๆแล้วถ้าเป็นน้ำประปานะแถวๆชนบทเราตอนนี้แทบจะไม่มีคลอรีนแล้วแต่ถ้าเป็นพี่น้องที่อยู่กรุงเทพอะคลอรีนอาจจะเยอะหน่อยก็พักไว้หน่อยสัก 2-3 วันนะครับแต่จริงๆคลอรีนเพนระเหยไปเองนะ เพนระเหยไปเองจริงๆเราปลูกได้นะครับ โอเค พอ เราได้ปุ๋ย AB นะครับผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาฝามาปิดเลย ฟับ เนี่ยครับฝา ลืมบอกไปนะครับ วิธีเจาะรูนะครับเนาะ คือเราอาจจะ ถ้าเอาง่ายๆเอาคัตเตอร์กรีดก็ได้นะมันอาจจะไม่สวยหน่อยเนาะ แต่สำหรับคนที่มีกล่องมือสองอะเนาะก็คัตเตอร์กรีดเลยก็ได้แต่ถ้าจะให้สวยขึ้นมาหน่อยก็คือหาเหล็ก กลมๆขนาดนี้ครับลนไฟ นะครับกลมๆขนาดนี้ อาจจะเป็นปลากระป๋องมีปลากระป๋องใหญ่เท่านี้ไหม มีเนาะปลากระป๋อง ปุ้มปุ้ย นะครับ เอาไป
พอดีกระถางฉีก
ซื้อมาเทปลากระป๋องออกนะครับ แล้วก็เอาไปลนเตาแก๊สนะครับหรือว่าเตาไฟแล้วก็ เอามาจิ้มนะครับ ถ้าเราจะปลูก1รูเราก็จิ้มตรงกลางเนาะอันนี้เราจะปลูก2รูแล้วก็ขอบๆอย่างนี้ได้เลยง่ายๆนะครับแต่ถ้าไม่มีหาจริงหาไม่ได้เลยก็อาจจะมีเหล็กขดนะครับขดแล้วก็บิดขึ้นมาเราเคยทำคลิป ให้หลายรอบแล้วเนาะวิธีการทำเหล็กเจาะเองครับ ซึ่งถ้าขี้เกียจไปหาปลากระป๋องขี้เกียจไปหาเหล็กมาขดเราก็มีขายอยู่เนาะ ทักแชทมาได้พอ เราได้ฝากล่องโฟมที่เจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุบชุบชุบเราก็ปิดให้สนิทนะครับทีนี้ เราจะมาเตรียม ต้นพันธุ์ ถ้าใครอยากจะปลูกในถ้วยปลูกสีเขียวแบบนี้ เนี่ยครับ เนี่ยในถ้วยปลูกสีเขียวแบบนี้ เราก็แนะนำว่าให้เจาะ สองรู สองรูก็ได้เนาะสองรูนี่ก็กินไม่หมดแล้วนะอยู่ที่บ้านเนี่ยสองรูแบบเนี้ยเนาะสองรูนะครับแต่เป็นรู เท่ากันกับสลัดนะครับเหล็กกลม1 นิ้วครึ่งเอามาเจาะได้เลยเท่ากับสลัดนะครับแต่ถ้าอยาก ได้เยอะๆหน่อยก็5 รู6 รู7 รูแต่อย่าเกิน8นะครับถ้าเกิน8แล้วเดี๋ยวตอนที่ผลอายุเยอะๆแล้วเราจะเติมน้ำไม่ไหวนะครับ แทบจะอาทิตย์หนึ่งได้เติมทีหนึ่งเลยเนาะ ประมาณนั้นนะครับเนาะ นะครับเราก็หย่อนลงได้เลยแต่กรณีที่ซื้อชุดปลูกจากเราหรือว่าซื้อต้นพันธุ์จากเราอันนี้ต้นละ10 บาทนะครับ เราก็แค่ถอดถุงนะครับ ถอดถุงดำ ออกมาอย่างนี้ได้เลยแล้วมาใส่อย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ ของเราเนี่ยคือไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวเชื้อรานะครับเพราะว่าเราลดไตรโคเดอร์มาทุกๆ7 วันนี่นะครับก็จะมีเขียวๆเราจะลดทุก7 วันนะครับในต้นพันธุ์เรานะครับเพื่อไม่ให้มีเชื้อราเราใส่แบบนี้ได้เลยแล้วก็เอาขุยมะพร้าวเนี่ยกบเพิ่นซะหน่อย กบเพื่อยึดรากเพิ่นแค่นั้นแหละครับ ยึดลำต้นจริงๆจะไม่ใส่ก็ได้นะแต่เราจะใส่นะครับ เพื่อไม่ให้หญ้ามันขึ้น <laughs> เนี่ยถ้ามันเป็นดินเลยมันจะเป็นหญ้ามันจะขึ้นไง นี่ เราก็ใส่โปะโปะ โปะโปะ แค่นี้ครับ แล้วก็มาหย่อนลงเลย นี่แค่นี้ตัวนี้มันยาวเราก็อาจจะ ใช้กรรไกรตัดออกไปก็ได้ตัดทิ้งไปเลยหรือว่าตัดกิ่งใส่แกงไปเลย นะครับหรือจะตัดไปชำไม่แนะนำให้ชำมันยังอ่อนอยู่ให้ตัดทิ้งไปให้เอาไปทำกินดีกว่า พอได้อย่างนี้แล้วก็ใส่อย่างนี้ไปทีนี้ ถ้าพี่น้องได้ต้นพันธุ์ยาวๆไปแบบนี้ก็ ตัดออกเด้อ ตัดออกได้เลยนะครับ ทีนี้เป็นกรณีที่ ลักษณะเดียวกันนะ เหมือนกับที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าถ้าเราไปเจอต้นผักขยงที่อยู่ตามร้านเกษตรทั่วไปที่เขาใส่ คุใส่กะละมัง ใส่อะไรขายอ่ะ เนาะ มาเราสามารถที่จะ ถอนมาลงได้เลยเหมือนกันแบบเนี้ยถ้าเราสมมติว่าเราอยากได้หลายต้นเราก็สามารถเอาออกมาอย่างนี้ได้เลย ลักษณะเดียวกันนะสมมติเราไปเจอในกระมังเป็นอย่างนี้เราก็บิออกเลย เนี่ยบิออกเลย ถอนจากดินมาก็ได้ นะครับถอนออกมาทั้งรากเนี้ยอันนี้คือไม่ต้องชำแล้วถ้าเขามีรากเนี่ยไม่ต้องชำแล้ว แต่การที่เราชำเนี่ยเราจะได้ต้นพันธุ์ใหม่ไง อ่ะทีนี้เปิดน้ำหน่อยต่อ เราก็ล้างออกเนี้ย อุ้ย เนี่ยครับนะเราจะได้ แบบนี้ เราก็ขยายได้ นะอันนี้มาใส่อีกรูนึงอย่างเงี้ยได้เยอะเลย อันนี้เอามาใส่ รูนึงอย่างงี้นะใส่อีกรูนึงอย่างงี้ แป๊บเดียวนะครับเขาจะแตกกอเยอะเลยนะครับแต่ของผมจะทำให้ดูก็คือจะใส่ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมกล่องไว้ จะใส่อย่างนี้เลยนะครับ ก็มาใส่เหมือนเดิม ฟึบ แล้วก็เอา ขุยมะพร้าวนะครับ โรยลงไปเลยฟ้าบ หาอะไรรองหน่อยเด้อเพราะว่าเห็นไหมเหี่ยมันเหี่ย นะ ฮึบ เวลา ขุยมะพร้าวเนี่ยดูให้ดีๆเด้ออย่าไปซื้อขุยมะพร้าวที่มันดำๆหรือว่า มีกลิ่นแรงๆอันนั้นมันจะมีสารเทนนินเยอะซึ่งถ้ามีสารเทนนินแล้วมีเชื้อราแน่นอนเวลาที่เราเอาหย่อนลงไปเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เหลืองตายนะครับเนี่ย วิธี เลือกซื้อขุยมะพร้าวให้ซื้อแบบนี้เผื่อเราใช้ปลูกผักอย่างอื่นนะเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้เพาะเมล็ดใช่ไหมมันชำแต่ถ้าเป็นผักอย่างอื่นๆนะครับถ้าเราเพาะเมล็ดอ่ะ อย่างผักชงผักชีอะไรพวกนี้แบบนี้อัตราการงอก 90% เลยสารเทนนินไม่มีดมกลิ่นดู ถ้ามีกลิ่นมะพร้าวอ่ะนะครับ ถ้ามีกลิ่นมะพร้าวอันนั้นอ่ะคือแบบ แนะนำให้ล้างน้ำก่อน 2-3 วันเสร็จแล้วก็ เอามาแช่ไตรโคเดอร์มาอีก3 วันค่อยมาปลูก นะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือใช้ได้เลย ใช้ได้เลย ชึบ เนี่ยอย่างนี้นะครับ ก็รอให้เพิ่นสะเด็ดน้ำหน่อยนะครับเห็นไหมครับรากมันจะซอดออกมาแล้วเนี่ย นะครับ สมมติว่าสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาหย่อนลง ปาบ แค่นี้เองครับหลังจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรอีกเลยนะครับไม่ต้องรดน้ำนะครับไม่ต้องขุดดินไม่ต้องถอนหญ้าแล้วก็ไม่ต้องฉีดยา นะครับอีกเหมือนเดิมวิธีการดูแลรักษา การเติมน้ำเติมปุ๋ยนะครับแล้วก็การขยายพันธุ์เรื่องโรคแมลงไม่มีเลยนะครับผักกระแยงนี่นะครับ การปลูกแบบนี้อย่างที่บอกนะมันปลูกครั้งเดียวเนาะ คือมัน มีกินตลอดปีอะแล้วก็ขยายได้ตลอดไปด้วย
ใช่เราต้องขยายไปเรื่อยๆ
ทีนี้วิธีการดูแลรักษาคือมีดอกให้รีบตัดออกครับ เนี่ย มีดอกให้รีบตัดออก ตัดทิ้งก็ได้เนี่ย ตัดทิ้งก็ได้ ตัดออกไป เพราะว่า ผักทุกชนิดเลยครับเนาะ คือถ้าเป็นผักกินใบอะครับถ้าเพิ่นมีดอกเนาะเพิ่นก็จะ ทำให้ต้นแก่ไวนะครับโทรมไวนะครับ เพิ่นจะอยู่กับเราได้ไม่นานนะครับนี่ เนาะแค่นี้เองวิธีการดูแลนะครับนี่2 ปีกว่าแล้วนะครับเนี่ยขยายมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะมาดู เป็นอันเลยเนาะอันนี้ อันนี้จากกระถาง
6 นิ้ว
6 นิ้ว เห็นไหม
สองรูเหมือนกัน
2 รู นี่ 2 รู
อันนี้มันขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าตัดออกไปแล้ว ตัดออกไปชำ
อันนี้ตัดออกไปชำ
แล้วก็มันขึ้นมาใหม่
ขึ้นมาใหม่ ตัดออกไปชำแบบไหนนี่ ตัดแบบนี้ครับ
นี่มันตัดแบบนั้น
นี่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 
แล้วมันก็ขึ้นมาแบบนี้
นี่ เนี่ยตัดอย่างนี้ครับ
เออตัดแบบนี้แหละ แล้วมันก็ขึ้นมาแบบนี้
ใช่ครับ ตัดชำตัดขายหรือว่าตัดกินแบบนี้นะครับ แล้วก็สักพักหนึ่งก็ขึ้นมาใหม่นะครับ เดือนหนึ่งแหละไป เดือนหนึ่งอะนะครับ ถึงจะพอ
ครับ
พอกินพอขาย อันนี้ต้นที่เราชำไว้เบิงเด้อหญ้าแห้ง เบิงบ่มีมันบ่มีกองลง เบิงนี่หญ้าอีกคือเก่า <laughs> ตัวนี้จากกระถาง3 นิ้ว8 รู
4 นิ้ว
เอ้ย4 นิ้ว8 รู แต่หายไป1 รูละ
เขาขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
ขาขวา
มีพี่น้องมาสวนอยากได้
อยากได้
เออเพิ่นก็ให้เพิ่นไปนะครับ เบิ่งทีละงามบ่ครับ อันนี้8 รู อันนี้ก็2 รู อันนี้5 รู นี่5 รูก็สวยเหมือนกันนะ เหมือนกันแหละครับ เหมือนกันกับสะระแหน่เนาะ เพราะว่าเขาเป็นพืชเขาแบบลักษณะคล้ายๆกันก็คือ ไม่ต้องเพาะเมล็ดก็คือชำสามารถชำจากต้นได้เนาะ แล้วก็ขยายได้เรื่อยๆนะครับ เพียงแต่ว่าสะระแหน่ใช้เวลา 3 วันรากงอก ตัวนี้ใช้เวลา 7 วันรากงอกนะครับ แล้วก็อันนั้น 3 วันรากงอก แต่รอ 7-10 วันสะระแหน่เนาะให้รากเขาแข็งแรง แต่ตัวนี้ต้องรอ 14-15 วันให้รากเขาแข็งแรงนะครับ ค่อยมาลงประมาณนั้นนะครับแต่คันผู้ใดเอาจากในขี้ดินนะครับ ที่มีหากแล้วมาลงก็คือลงได้เลย ไม่ต้องรอ อันนี้ยังไม่ได้โชว์ภาชนะเหมือนกันนะเนาะภาชนะอะไรที่มีรูว่าปลูกได้หมด ถ้าไม่มีก็เจาะเอา
อันนี้ก็ตัดจาก
เห็นไหมครับนี่อันนี้ก็ใช้คัตเตอร์ตัดเอา
กรีด
กรีดเอานี่เดี๋ยวยกให้ดู นี่ เนี่ย ใช่ครับ แล้วอันนี้ตะกร้าใส่อะไรก็ไม่รู้นี่ เออใส่ช้อนภาชนะอะไรที่มีรูปลูกได้หมด ไม่มีก็เจาะเอานะครับวิธีการเติมน้ำเติมปุ๋ย สมมติเนาะ
อยู่ข้างกอง
ใช่ ตั้งแต่เราปลูกเราลงกล่องนี่นับไปเลย1 เดือนเนี่ยไม่ต้องเติมเลยนะครับ สักประมาณ1 เดือนนะครับ เนี่ยน้ำเพิ่นจะลดไปครึ่งกล่อง
ทำให้ก็ลดครึ่งกล่อง
สมมติลดไปครึ่งกล่อง ให้เราเติมแค่น้ำเปล่าก่อนคันมันฝุ่นหลายสิคันอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเด้อเนาะแต่สมมติถ้าฝุ่นมันเยอะถ้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเพราะว่านี่มันขยายมา2 ปีแล้วไงครับอันนี้คือมันนานมากแล้วเนี่ยที่ไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยอ่ะ
ธันวาก็นี้ก็ได้6 เดือน
ใช่ แต่ต้นพันธุ์ขยายมา2 ปีแล้วอย่างเงี้ย ผักขยงเราเติมเต็มได้เลยนะครับเนี่ยรอบแรกเราเติมแค่น้ำเปล่าก่อนเนาะอันนี้คือ อันนี้ลงใหม่ เนาะเพิ่งลงนับไปอีก1 เดือนนะครับเพิ่นจะสวยแล้วน้ำเพิ่นจะลดไปครึ่งกล่องก็ให้เราเติมแบบนี้เติมเสร็จปุ๊บเราก็ ใส่ไปเลยนะทีนี้ มันบอกไม่ได้ว่าน้ำ รอบถัดไปน้ำมันจะลดอีกเท่าไหร่ มันแล้วแต่อุณหภูมิแล้วแต่อากาศแล้วแต่พื้นที่ นะครับสมมติว่า นับไปอีกสักประมาณ2 อาทิตย์ นะครับ2 อาทิตย์เพราะว่ารากเพิ่นไม่ได้เยอะไงเห็นไหม2 อาทิตย์น้ำเพิ่นลดไปอีกครึ่งกล่อง อาจจะลดเลยครึ่งกล่อง เนาะ ทีนี้รอบนี้แหละให้เรามาเติมปุ๋ย นะครับวิธีการเติมปุ๋ยก็ ไม่ต้องใส่ เต็มถ้วยตวงเหมือนตอนปลูกครั้งแรก ให้เราใส่แค่ครึ่งถ้วยตวงนะครับ อยู่ที่30 ซีซีประมาณนี้นะครับเติมไปเลยนะครับ ไม่มีเกินนะครับ นี่ครับ ใส่ A เท่าไหร่ก็ใส่ B เท่านั้นใส่ B เท่าไหร่ก็ใส่ A เท่านั้นเหมือนเดิม เนี่ยแค่นี้นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันอย่างนี้ แต่ถ้าสมมติว่าลืมดูจริงๆมันเลยแบบ เหลืออีกนิดนึงก็จะหมดแล้วอันนั้นให้เราเติมเต็มถ้วยตวงไปเลย นะครับสมมติมันลืมอ่ะมันมีนะที่สวนเราก็มีนะคือแบบโอ้เหลืออีกหน่อยเดียวเองอ่ะเกือบตายแล้วอ่ะอันนั้นก็ให้เราใส่ ถ้วยตวงหนึ่งไปเลยนะครับ ทีนี้เราใส่ไปแล้วเราก็ใส่น้ำไปเหมือนเดิม เนี่ยครับแค่นี้ แค่นี้นะครับแล้วเราก็ ปิดฝาไว้เหมือนเดิม ฟึบ เนี่ยครับแค่นี้รอบถัดไปเนี่ยก็คือถ้ามันลดลงไปอีกครึ่งกล่องก็คือเติมน้ำเปล่าอีกเนาะแล้วรอบถัดไปอีกถ้ารอบถัดไปอีกนะครับถ้าเพิ่นลดลงอีกครึ่งกล่องเราอาจจะเติมน้ำเปล่าหรือเติมปุ๋ยก็ได้ทีนี้ เพราะว่าผักขยงเพิ่นไม่ได้กินอาหารเยอะ นะครับคือพูดง่ายๆคือพอเพิ่นโตแล้วนะเราอาจจะเติมปุ๋ย 1 รอบแล้วเติมน้ำเปล่า2 รอบแล้วค่อยมาเติมปุ๋ยอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็ทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะหรือเราอยากจะเติม สลับน้ำสลับปุ๋ยสลับน้ำสลับปุ๋ยก็ได้เหมือนกัน นะครับ เนาะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอันนี้วิธีการ เติมน้ำเติมปุ๋ยเนาะทีนี้ถ้าเราจะขยายพันธุ์นะครับก็ไม่ยากนะครับ เราอาจจะอยาก ขยายพันธุ์แบบให้ติดง่ายๆเราก็ เนี่ยแบบตัวเนี้ย มันอาจจะแน่นแล้วเนี่ย เราอาจจะถอนออกมาแยกเลยแยกกอได้เลยเอาตัวนี้แล้วกันเนาะ ทำตัวนี้ให้ดูเลยแล้วกันเพราะว่าเพิ่งตัดชำไป นะครับ ถ้าใครอยากให้มันแตกยอดไวๆนะครับก็ให้เราถอนออกมาได้เลย นี่ อย่างนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็มาแยกออกเลย ถ้าเราอยากขยายแบบไวๆนะ เราก็ล้างซะหน่อยก็ได้ ต่อ เวลาล้างก็หาอะไรรองหน่อยนะครับเพราะว่าพวกนี้มันกลับเอาใช้ได้ใช้ใหม่ได้หมด นะครับฉีดเลย ก็สมมุติว่าสะอาดแล้วกันเนาะ
โอ้โหได้เยอะเลย
ได้เยอะเลยได้อีกหลายกล่องเลย
ได้หลายกล่อง
ได้อีกหลายกล่องเลยอู้เบิ่งทีละนี่ เบิ่งทีละนี่
หายาก
อาญาอีกคือเกานี่ นี่ เสียวจะกองเอา เสียวจะกอง คือถ้าเราไม่ขยายไง เนี่ย
มันก็แน่น
คือถ้าเราไม่ขยายใบเขาจะเล็กลงเล็กลงไง นับไปเลย4 เดือนไปให้ขยายทีหนึ่ง เนาะของอันนี้เขาลงใหม่กะประมาณ4 เดือน เนี่ย
อันนี้มันพร้อมขยายแล้วครับ
คือมันพร้อมขยายแล้วนะมันแน่นเห็นไหม
มัน5 เดือนกว่า
เนี่ยครับให้เราขยายออกถ้าไม่ขยายออกเนี่ยคือใบเขาจะเล็กลงเรื่อยๆครับ เนี่ยเราจำเป็นต้องขยายออกอย่างเงี้ยอยากสวยไวก็ใส่เยอะหน่อย อยากสวยไวก็ใส่ประมาณนี้ เพราะว่า มันก็แล้วแต่ภาชนะที่เราปลูกเนาะ เนี่ย มันแล้วแต่ภาชนะที่เราปลูกนะครับ ถ้าภาชนะเพิ่นใหญ่เราก็อาจจะใส่ต้นใหญ่ เนาะถ้าภาชนะเพิ่นเล็กเราก็อาจจะใส่ ต้นเล็กอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้อันนี้วิธีขยาย อย่างแรกก็คือเอาเนี้ยไปลงได้เลยลงในกล่องโฟมเหมือนเดิม เนาะเติมน้ำเติมปุ๋ยเหมือนเดิมนะครับ เหมือนครั้งแรกที่เราปลูกนี่แหละนะครับ คืออันนี้ไม่ต้องเอาไปไว้ในร่มแล้วนะเพราะว่าเขามีรากแล้วก็คือให้เราเอามาไว้ให้เขาได้รับแสงได้เลยนะครับทีนี้อีกวิธีหนึ่ง ก็คือการตัดมาชำ เราก็มาเลือกยอดที่ เขาแบบนี่อย่างเงี้ยครับเห็นไหมนี่ เนี่ยอย่างเงี้ย ติด 80% เลยครับเราตัดไปเลย นี่ เนาะเราก็ตัดมาเลยครับ มีดอกก็ตัดออกเลย นี่ตัดออกเลย แล้วก็อย่างนี้ เอามาใส่ ถ้วยปลูก ฟองน้ำนี่มีหน้าที่แค่ยึดลำต้นกับยึดรากไม่ให้เขา ร่วงลงไปส่วนขุยมะพร้าวมีหน้าที่ยึดลำต้นกับยึดรากไม่ให้เขาล้มนะครับแค่นั้นเอง แล้วก็ใส่ไป อย่างนี้ ทีนี้เราก็ฉีกเลยเนาะฟองน้ำเป็นรูอยู่แล้วเราฉีกมามันจะง่าย เราก็ทำอย่างนี้ ฟ้าบ ตัดยอดเพิ่นออกซะหน่อยผักกระแยง เพราะว่าเพิ่นใช้เวลา7 วันนะครับรากเพิ่นถึงจะเริ่มงอกก็แล้วแต่ต้นพันธุ์ด้วยต้นพันธุ์แข็งแรงหน่อยก็ขั้นต่ำก็อยู่ที่7 วันนี่แหละ นะครับแต่ถ้าไม่แข็งแรงถ้าอ่อนๆแบบนี้ก็อุ้ยอาจจะเปื่อยหรือไม่ก็อาจจะ10-20 วันนั่นแหละ นะครับตัดออกไป นะครับเราก็ใส่ไปเรื่อยๆครับแบ่งใส่ถ้วยปลูกไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าตอนเอามาชำก็คือเอาไว้ในร่มก่อน ไว้ในร่มนี่คือร่มเลยห้ามโดนแสงเลยนะครับ หรือเราจะเอาไว้ในนี้แล้วเอากล่องโฟมครอบไว้ก็ได้ กล่องโฟมเราเนี่ยถ้ามีอีกใบหนึ่งนะก็ครอบไว้ เพราะว่ากล่องโฟมเพิ่นจะ รักษาความเย็นภายในไว้ได้ดีนะครับ แต่ถ้าไม่มีกล่องโฟมเยอะก็แนะนำให้เอาไปไว้ในร่มนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ให้เป็นน้ำเปล่าก่อนสำหรับมือใหม่นะครับ แต่เราชำนี่เราชำใส่ปุ๋ยเลยนะครับเราให้ใส่น้ำเปล่าก่อนนะครับ7 วัน รากเขาถึงจะเริ่มงอกออกมานะครับ7 วันรากเขาถึงจะเริ่มงอกออกมาเป็นตุ่มๆ แต่รอให้รากเขาแข็งแรงก่อนก็คือ14 วันถึง15 วันนะครับ ค่อยเอาออกมา รับแสง นะครับ ง่ายๆแค่ทำแบบนี้สลับ วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆเราก็จะมีผักแขยงไว้กินตลอดปีนะครับ แล้วก็ขยายได้ตลอดไปแหละ คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ